แผนการเทรดของเราณตอนนี้คือหนึ่งอ่ะเรารู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการลง
ค่ะ
เป็นการลงปุ๊บอ่ะมาดูตรงนี้ ดูของ1ชั่วโมง
ค่ะ
ใน1ชั่วโมง เป็นไง นี่ แผนคืออะไรฮะในภาพใหญ่คือลงมาเป็น non ถูกไหม ลงมาเป็น A B
ถูก B C
C X
X
A
A
ชุดนี้อาจจะเป็นอะไรฮะ
A A น้อย
เนี่ย อาจจะเป็น
B
B ไอชุดนี้กำลังลงอะไรฮะ ลง C
อ๋อลง C ลงเป็นเทรนด์เนาะ
ลงเป็นเทรนลงเป็นขา C เพราะฉะนั้นไอตรงชุดที่มีนัยยะที่มันควรจะเด้งหนึ่งคือแนวไหนแนวหัวขาลงของชุดนี้ หัวขาลงชุดนี้แล้วก็หัวขาลงชุดไหนอีก
ชุดนั่นแหละมันอยู่ใกล้ๆนั่นปะ
เดี๋ยวนะนี่
เออ
นี่หัวขาลงหนึ่งหัวขาลงตรงนี้เดี๋ยววัดก่อน นี่261.8อยู่ตรงไหนนั่นแหละเป้าลง
17อ๋ออาจารย์
1731เมื่อกลางวันทำให้ดูแล้วไงเมื่อกลางวันทำให้ดูแล้ว1731แล้วก็โซนที่ใกล้ที่สุดที่เป็นหัวขาลงก็คือตรงนี้
เออ เออ
ที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้
อ๋อ
นี่นะ นี่
ตรงนี้ฮะ
ตรงนี้
อ้าว คลัสเตอร์
เป็นโซนคลัสเตอร์กันด้วยแล้วก็ time frame ย่อยย่อยกว่านี้อีกอ่ะ time frame ย่อยกว่านี้อีก อันนี้คือ1ชั่วโมง ไปดู15 นาที
อืม
ปิดกล้อง
พี่หมวย
ปิดตรงเดี๋ยวค่ะค่ะหา
<laughs> นี่นะ รอบที่มัน rebound ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ไม่จิ้มนะอันนี้ไม่จิ้มนะเนี่ยรอบนี้
อืม
เนี่ยรอบนี้แล้วก็โดนตบหลุด low เนี่ยมันมีหัวขาลงของชุดนี้อยู่แล้วมันเป็น hidden อยู่ เนี่ยมัน
มีจิ้มมีเด้งเลย
ฮะ เนี่ย ปึ๊บ มันจะมีหัวขาลงของชุดหลังสุดก็คือตรงนี้
ครับ
นี่ อันนี้ของเป็นของ time frame 15 นาที
อืม
นี่ อันนั้นโซน สีม่วง เป็นสีน้ำเงินแล้วกันเนี่ย
สี่ 1731
เนี่ยมองโซนประมาณนี้ ราคามีโอกาสที่จะลงมาหา 1731 1733 1728 เนี่ยโซนเนี้ยมัดรวมกันเลย มัดรวมกัน
สามศูนย์ 30ได้ไหม
หนึ่ง เนี่ยประมาณ1728ถึง1733พี่เนี่ย 1728ถึง17333ให้ระวังไว้ว่ามาแนวนี้
เออ เด้งหนึ่งรอบ
เด้ง เด้งหนึ่งรอบ อาจจะเป็นการเด้งของ4ชั่วโมงหรืออาจจะเป็นการเด้งของ1ชั่วโมงก็ได้ฮะ
ค่ะ
ให้รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีการเด้งหนึ่งรอบ แล้วก็การเด้งชุดเนี้ย ระวังว่ามันจะเด้งแรง <laughs> ระวังว่ามันจะเป็นการเด้งที่รุนแรงเพราะว่าคืนนี้น่าจะมีข่าวแล้วก็อาจจะแบบสะบัดสะบัดเวียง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 คือใครที่ไม่ชอบเล่นกับข่าวอ่ะก็เลี่ยงเลี่ยงไปพี่หรือถ้าใครมีติดออเดอร์ไว้อยู่ก่อนที่ข่าวจะออกอ่ะพี่ก็วาง
คือ
hedging ดักไว้ก่อน พอข่าวมัน
โอ้ยตอนนี้ผมบังทุนไว้แล้วอาจารย์
<laughs> ไม่พอข่าวมันเริ่มสงบไม่ใช่อะไรมันไม่ใช่อะไรหรอกพี่กลัวมันจะกิน stop loss ไงหรือกิน
โอ้ย
trailing stop ที่เราวางไว้พี่
ช่างมันช่างมัน
อ๋
เวลามันลากชี
<laughs>
อ
นี่พอร์ตแตกพอร์ตผม
อ๋อ
เออ
น้อยๆอยู่
ขอโทษนะอาจารย์ถามนิดนึงที่ว่าเด้งแรงเนี่ยเด้งเพราะข่าวไม่ใช่เด้งเพราะเทคนิคใช่ไหมคำว่ารุนแรง
นั่นแหละ อือฮึ คำว่ารุนแรงคือมันเด้งเพราะข่าวหนึ่งแล้วก็ในเชิงเทคนิคคือมันเด้งเพราะถึงเป้าขาลงแล้วก็วิ่งครบชุดของ
เพราะข่าว
non A B C X A B C ประมาณนี้
โอเคตอนสองชุด
เนี่ย ทำสองชุดใช่พี่เนี่ย
มีเอฟเฟกต์ไม่มากกว่า80%
ก็คงจะ rebound คือถ้า 80%อีกโอ้โหมันก็ไปไกลนะแต่คือให้มองดูทีละ step แล้วกันให้มองดูทีละก้อนทีละก้อนแล้วกัน
โอเค
ก็
อืม
อ่ะแผนหน้างานตอนนี้นะผมมองว่ารอย่อ buy ขึ้นไปได้เปรียบ
โอเค
เพราะ room ในการลงเนี่ยมันเหลืออยู่หน่อยเดียวแล้ว
น้อยมาก
เหลืออยู่หน่อยเดียวแล้วแล้วก็ จากชุดหัวคือถ้าเราไม่มอง time frame ย่อยนะ มองว่าเอ๊ะถ้ามันเล่นของ time frame ใหญ่เลยคือ time frame 1ชั่วโมง การลงของมันเนี่ยก็คือลงได้ถึง 1731 แล้วก็อาจจะมี overlap ไปบ้างอาจจะมี overlap ไปบ้างของชุดนี้เนี่ยประมาณนี้ 173เนี่ยประมาณ 1731 ของหัวนี้แล้วก็
อืม
ในชุดนี้
อืม
นี่นะ
เจอบู
ก้อนนี้ ก้อนนี้ก้อนนี้ นี่ก้อนนี้ นี่ นี่ ในก้อนนี้ของหนึ่งชั่วโมงนะ เนี่ยอาจจะมีนัยยะอะไรอยู่ก็คือตรงนี้แหละ1728ถึง1732ประมาณนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็แนวตรงนี้ คิดว่าไม่น่าจะมาพี่ ผมไม่คิดว่ามันจะมานะ171 1708ตรงเนี้ยผมไม่คิดว่ามันจะมา แต่ถ้ามาก็ คุมให้ดีนะเพราะว่าบางทีเราอาจจะบายกันตั้งแต่ตรงนี้ละ เหนือไหมบางทีปุ๊บลงมาฟืดแม่งแท่งมาแท่งแดงแท่งแดงแท่งแดงเลยคือ
อืม
บางคนบางทีคิดไม่ทันไงพี่เพราะฉะนั้นเราต้อง
อืม
mark โซนราคาไว้ก่อนว่าโอเคถ้ามันลงมาเลย1728เฮ้ยทำอะไรสักอย่างก่อนดีไหม
ดี
แบบว่าถ้าใคร buy แถว ถ้าใคร buy แถวตรงเนี้ย172 1728หรือ1731ตรงแนวที่มันควรจะเด้งนะ
ค่ะ
เกิดมันไม่เด้งไงเกิดมันไม่เด้งอ้าวป้าบลงไปอีกนู่นเลยนะอีก20เหรียญเลยนะ1708นะเนี่ยตรงเนี้ย โดนลากแบบนี้ไม่ไหวนะ <laughs> ก็พยายาม
เฮ้ยจารย์วันนี้ข่าวมันกี่โมงอะ
ต้อง
สามทุ่มครับ
เท่าไหร่นะคะ
นั่นแหละ
สามทุ่มครับพี่
สามทุ่มเหรอ
ประมาณช่วงสามทุ่มใช่ครับ
แหมผมละเสียวว่ากลัวเจอแบบวันนั้นเลยวินาทีเดียว 10เหรียญน่ะ
เนี่ยนี่พี่อันเนี้ย เนี่ย1735พี่เห็นแล้วนะว่ามันตบหลุดโลแล้วนะ ทำ new low แล้วนะเนี่ย1735ตอนนี้นะหน้างานตอนนี้นะ
อ่า ใช่ ใช่
ทำ new low เรียบร้อยแล้ว
ขอโทษนะอาจารย์พี่มีคำถามนิดนึงจากนอนชุดหนึ่งหรือนอนชุดสามเอ้ยนอนชุดสองที่เรานับกันเนี่ย
อือฮึ
อ่ะพี่มองว่าชุดหนึ่งมันดูใหญ่กว่าชุดสองป่ะ มันก็เลยคิดว่าตรงนี้มันหรือเปล่า
อ่า ใช่พี่ใช่พี่ชุดเนี้ย
เออมันใหญ่กว่าเยอะอะดิ
มันใหญ่ มันใหญ่กว่าก้อนนี้ มันใหญ่กว่าก้อนนี้
อืม
เกิดถ้าเราให้ไอเดียอีกแบบหนึ่งนะถ้าเรามองว่าเฮ้ยถ้าชุดนี้มันลงเป็น
อืม
คือจะให้มันลงเป็น ending ไม่ได้พี่เพราะว่ามันเป็นแค่ต้นคลื่นของเวฟ3
ค่ะ
เราจะนับเป็น ending ไม่ได้
มันไม่ใช่ปลายที่อืม
ใช่ถ้าเป็นปลายคลื่นอะโอเคได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเล่น
อ่ะ
ending มันจะกลายเป็นการเล่น ending ของขา C เพื่อขึ้น wave 2เอ้ย
เออใช่จบ
เพื่อ จบ2ตรงนี้เนี่ย
จบสี่
จบ2จบ2ตรงนี้เพื่อขึ้น
อ๋อ
wave 3
อ๋อ
เพราะว่ามันจะขึ้นมา completely ตรงนี้
จบสอง
นึกออกไหม ก็คือ low ตรงเนี้ยก็คือ
อืม
wave
อ๋อของซีนะ
เนี่ย เลยตรง low ตรงนี้จะกลายเป็นจบ wave 4แล้วก็ขึ้นมาเป็น1อาจจะเป็น2เลยตรงนี้แล้วก็ขึ้น wave 3เนี่ยราคาลง
อ๋อ
ราคาลงมาถึง1734แล้ว
โอ้
อาจารย์ครับผมถามนิดนึง
ไวนะ ครับ
อาจารย์ไอ มันมี A B C X ได้ตัว A เนี่ยถ้าที่มันลงมาเนี่ย มันมัดรวมกันได้ไหมอาจารย์ ว่าเป็น B อ่ะ
ตรงไหนพี่
ที่อาจารย์มองว่า A B C X A
อ่าฮะ
แล้วที่กำลังลงมาเนี่ย
อ่า
มันมัดรวมกันเป็น B ได้ไหมอาจารย์
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม นี่ A B C แล้วก็ X แล้วก็
X แล้วไอ้ก็
A พี่มอง cycle นี้ว่าเป็น B ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือจาก X อะลงมาเป็น A เลยอะครับ
นี้ใช่ไหม
หมาย
ที่กำลังลงมาอยู่เนี่ยครับ
ถึงปัจจุบันนี้หรือเปล่า
อ๋อหมายถึ
ใช่ครับปัจจุบันเนี่ยครับ
งทั้งก้อนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมัดรวมกันเนี่ย
มัน correction มันจะไม่เท่ามันจะใหญ่ไปพี่ correction ก้อนนี้
ใหญ่ไป
กับก้อนนี้มันไม่มันคนละดีกรีกัน
อ๋อครับ
เออ
อืม
พี่นี่ตรงนี้นะนี่คือ correction ถูกไหมเนี่ยถ้าเนี่ยถ้าแบบเนี้ยโอเคดีกรีเดียวกันแต่ถ้ามัดก้อนนี้รวมกันมันคนละดีกรีแล้วไม่ใช่ละแสดงว่าชุดนี้มันเล่น
ครับ อ่าครับ
mono ชุดนี้มันเล่น poly
อ๋อครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เพราะมันเริ่มจะเตี้ยลงเตี้ยลง
คืออีกอย่างหนึ่งนะแต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะเล่นท่านี้คือ ที่มองไว้นะคือตรงเนี้ยเป็น A B
อืม
C X ตรงเนี้ยเป็น A แต่
อืม
B อ่ะยังไม่จบ B มันจะเล่น
อืม
ที่มองนะเป็น
อืม
ตรงนี้เป็น A น้อย B น้อย C น้อย
อืม
D น้อย
อืม
E น้อย
อืม
เนี่ย
ใช่
อ่า
แล้วก็เป็น B
อ่า
เป็นบี
ถ้าอย่างนี้สมศักดิ์ศรีหน่อย
เออ
ใช่ใช่ที่อาจารย์นับเมื่อวานเป็นแบบนี้
เนี่ยที่คือเนี่ยที่ผมมองตรงเนี้ยว่ามันเป็นแบบนี้ที่ E เมื่อวานที่เรามองว่า E มันควรจะขึ้นมาอย่างนี้ถูกไหม
ใช่
จะกับกลายเป็นว่าตอนนี้มันลงมาขานี้แต่ว่าคือในไอเดียผมก็มองท่านี้อยู่แหละ
อืม
เนี่ย A B C D แล้วก็เดี๋ยวเด้ง E เด้ง E จบ B แล้วก็เพื่อลงอะไรฮะเพื่อลง C
ลงลงอยู่ดีแหละแต่ว่ามันเด้งก่อน
ควรจะเด้งก่อนสักหนึ่งเที่ยวพี่เพื่อจะทำ pattern ของ W ใน time frame ใหญ่
โอเค
อาจจะเป็น time frame ของ4ชั่วโมงก็ได้ฮะอาจจะเป็น time frame ของ4ชั่วโมง ก็นั้นเป้าลงตอนนี้ก็คือมองที่1 1 7 1732ถึง1728
อืม
ซึ่งตอนนี้มันมาเกือบถึงแล้วนะ
มันมาแล้ว
คือ ไอ้ถ้า MM MM ได้นะก็คือ อ่ะอาจจะซอยไม้เข้าไปก่อนสักหนึ่งไม้แล้วก็ เพื่อเล่นหน้า rebound คือส่วนตัวคืนนี้ผมมองว่า ตลาดจะ rebound ขึ้นอย่างนี้
อืม
อาจจะเป็นเพื่อจบอะไรครับเพื่อจบ B ในรูปแบบของ expanding ก็ได้อย่างนี้
ค่ะ
ไอเดียประมาณนี้อันนั้นแผนการเทรดของเราวันนี้ ขอใช้15นาทีในการทำแผน
ค่ะ
ใน15นาที เอาหัวใกล้ที่สุดก่อนเนี่ย break high เป็น pattern W ปุ๊บยิงลงมาไอการยิงลงมาปุ๊บทำ pattern อะไรฮะทำ pattern ของตัว M อย่างนี้ แล้วก็ดีด rebound ไม่ผ่าน
อืม
high ปั้งตรงนี้เป็นหัวขาลงลงไปเลย
ค่ะ
ถ้าในมุมของถ้ามันลงเป็น impulse ชุดนี้มองเป็น 1 ชุดนี้ก็คือ A B C จบ 2 ตรงนี้ ชุดนี้ลงมาด้วย
สอง
wave 3 ตรงนี้ต้องมี divergence
อืม
เห็นไหมมียังมีแล้ว
เห็นยัง
มีแล้ว มีแล้ว
มีแล้วจ้า
เออ นั่นแหละ พี่ <laughs> ตรงนี้ต้องมี divergence
แหมพอบอกพอเห็นว่ามีแล้วมัน1735เลยอาจารย์ อะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันยัง1734อยู่เลย เนี่ย
ฟังอยู่วะเนี่ย
แล้วก็ ตรงนี้ คือถ้าตรงนี้มันเป็นชุดปลายขึ้นจริง ๆ เนี่ย มันก็อาจจะลงมาถึงสัก 161.8 ของชุดนี้
อ่า
หรืออย่างน้อยก็
อืม
138.2เนี่ย
แน่
นี่แหละ ก็คือเนี่ยโซนนี้แหละเนี่ย 1728ถึง1732
แล้ว
ประมาณนี้ เนี่ยน่าจะลงป้างตรงนี้แล้วก็มีดีดสู้หนึ่งเที่ยว คือถ้ามันลงเป็น A B C ก็คือมันจบตรงนี้ได้เลย เพื่อขึ้นข้างบน ใน cycle ตรงนี้นะเนี่ยไอเนี้ยมันก็เป็น
จ้า
A B C ของมันใน cycle ของมัน แต่เนี่ยคือใน
นั่นแหละ
cycle ของมันชุดเนี้ยถ้ามันเป็นสามขา คือ expanding triangle มันเล่นสามขาไง
อืม ใช่
เล่นสามขาเป็น A B C A B C เนี่ยก็คือเนี่ย A B C
มันไม่มีเนี่ย
อาจจะเป็น A B C เนี่ยอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ชุดนี้ก็อาจจะดีกรีที่ใหญ่กว่าลงมาเป็น A B C
เป็น D dog แล้วก็ยิง
นี่แหละ
E ขึ้นไป
แล้วก็ยิงยิงยิงขึ้นไป แล้ว E ชุดนี้เล่นเป็นเทรนได้
อืม อ๋อ
E ของ expanding E ของ expanding เล่นเป็นเทรนได้
โอเค
โอเค จะมาแล้วนะ เตรียมตัว
จ้า
1732มาแล้วนะเตรียมตัวกันยัง
เดี๋ยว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 หยิบมือถือก่อนหยิบมือถือ
เออเนี่ย เตรียมยิงแล้วเนี่ย เตรียมยิงแล้วเนี่ย เออ
มันจะเด้งแรงไหมอาจารย์
เอ้ยไม่รู้พี่ <laughs> MM
หวาดเสียว
เออ MM ไว้ด้วยแล้วกัน MM ไว้ด้วยแล้วกัน
อันนี้บล็อกหน้าทุนไว้ละ
เอาวะ28นะ3 32 28
รอ ดูรอดูแล้วกันว่า เออมันจะเล่นถึงเท่าไหร่ ถ้าวัดเป็นหัวขาลงของชุดนี้ อ่ะโอเคเนี่ยประมาณ173เนี่ยตอนที่มันหลุดมาตรงเนี้ยปึ๊บเห็นไหมเนี่ยแตะปั้งแล้วก็ดีดขึ้นมาเนี่ยถึงตรงนี้เมื่อตอนเย็นใช่ไหมที่ได้ที่ <laughs> น่าจะได้กันนะพี่เล็กก็น่าจะได้เนี่ยตรง1737อ่ะ ตรงทิ้งไส้อ่ะ
เออได้ครับอาจารย์
เออนี่แหละก็คือน่าจะได้กันตรงนี้ผมก็ได้ตรงนี้แหละในการแก้เกม
เมื่อเที่ยงขายหมูเจ็บใจ
แล้วก็ <laughs> เออ ก็
งาน
มองดูแล้วกันตรงนี้มองเป็น cycle เดียวกันพี่มองเป็น cycle เดียวกัน ก็อาจจะมาถึงแหละ1732ถึง1731เนี่ยนะเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย32ด้วยอืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ผมเอาละ
จ้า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  อาจารย์ อาจารย์เอาแล้วสิทธิ์จะช้าอยู่ใยนะ
ดูท่าจะไหลต่อแล้วเนี่ย MACD ของ 15 นาทีมารู้สึกจะ จุดใหญ่หน่อยแล้วเนี่ย
นะ
1732 MM สู้เอาพี่ไม่เป็นไร ผิดเงื่อนไข1728ค่อย1728ค่อยมองถึงการแก้เกม
32โล ค่อยว่ากันใหม่
อาจารย์ครับ
อ่ะฮะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ในอินดี้ตัว SubDem ที่ผมใช้บน MT4 อ่ะ
อืม
มันโชว์แนวรับใกล้สุดของ1ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ 1721.863
172
211
1721อ๋อก็ตรงนี้เลยเนี่ย
โห
ลึกเลยนะ
โอ้โหไอ
อย่างลึก
ใช่
1723
อินดี้ของพี่สุกิต
มันก็ไม่ลึกนะอาจารย์มันแค่10 เหรียญเองนะ
อินดี้ของพี่สุกิตนี่ดาว ทิ้งมา 99% เลยนะ
ไม่ประเด็น
ใช่ครับตอนนี้99 99% down ลงมา
อ่าฮะประเด็นคือผมเก็บมาแล้วพี่
<laughs>
สุกิจขอบคุณมากเลยนะพี่กำลังนั่นเลยพี่เลยง้างเลย
ไปแล้วเหรออาจารย์ ตายไปแล้ว
เออ
พี่แมวผมว่าตรง 1721.863อ่ะอาจจะไปจิ้มตรงนั้นนะ แต่เพราะว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ลงมันสูงมาก
อืม
มัน
เหรอ
อืม
99 99% down เลยนะ
ตอนนี้100แล้วอ่ะ
99 เหรอ
ตอนนี้100แล้วอ่ะ
แบบเทขายแหลกเลยนะ
ใช่มัน
เทขายแหลกเลยนะ
ใช่มันเทขายแหลกเลยครับ
เออ
โอเคใครที่ใช้อินดี้ผมก็ลองเปิดดูแล้วกันครับพี่เล้งใช้อยู่
โอ้ขอบคุณมาก
อ่าฮะ
100%เต็มเลยอ่ะ
มากเลย
โอเคไม่เป็นไรพี่
อาจารย์ก็แก้เก่งอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวไปวาง sell pending sell ไว้ข้างล่าง
อืม
แต่ว่าโซน172ต้นๆตรงนั้นมันเป็นสุดทางของหัวขาลง15นาทีนะอาจารย์ของวันนี้ครับ
1728 อืมใช่ใช่ก็เลยเนี่ยก็เลยกล้าเอาไง1732
261.8
เออ
อ๋อ
ผมก็เลยกล้าเอา1732ไม่เป็นไรพี่วาง pending order ไว้ไอ
ไม่เป็นไรอืม
ถ้ามันตบลงใช่ไหมล่ะโอเคมันเกี่ยวหน้า sell ของผมลงไป
อืม
อ่ะโอเคประมาณนี้ แผนประมาณนี้พี่ก็คือมองหน้า
จ้า
buy แถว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 ตรงเมื่อกี้ที่ผมเอาเมื่อกี้1732เมื่อกี้แหละตรงนั้นน่ะน่าจะได้เปรียบ
คุณ
แล้วก็มองถึงการ rebound เฮ้ยกำไรแล้วอ่ะพี่
อันแน่
ออกเหรออาจารย์ออกเลยเหรอ
ยัง <laughs> หยอก
ต้องขายแพ้แล้วครับอาจารย์
หยอกหยอกแหม หยอกหยอก แม่งเดี๋ยวกลับมากินทุนผมเนี่ยเออไม่เป็นไรพี่ผมวาง pending ไปแล้วผมวาง pending ไปแล้ว
ดีดีดี
อืม
ขอบคุณมากๆเลยโอ้น่ารักจังเลยมาเตือน
<laughs>
เดี๋ยวอาจารย์แบงค์เดี๋ยวสิทธิ์ค่อยตามไปทีหลังนะไปหน้านะ
ครับยืนรอมันยืนรอมันยืนก่อนแล้วกันพี่รอมันยืนก่อน
จ้าจ้าจ้า
อ่าฮะ โอเคแผนทองก็ประมาณนี้มองว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นการดีดสู้ของชุดเนี้ย เฮ้ยอาจจะเป็นการดีดสู้ของชุด bullish divergence
เออใช่
ถามว่ามันจะเป็นการดีดสู้ของ
มี
bullish divergence ถามว่าเฮ้ยการดีดสู้ของ bullish divergence เนี่ยมันจะไปได้ถึงไหน ไปเนี่ยก็มองตรงนี้มองตรงนี้
161.8
นู่นแหละ1752ประมาณ
yes
ถ้ามันจะไปจริงนะผมได้20เหรียญเลยนะเอ้ย นี่
นี
ปั้งงี้่20เหรียญไม่ต้องหรอก
จะทนได้เหรอ
โอ้ยพี่1744ถ้าเนี่ยแถวแถวโซนเนี้ยผมก็เพ่นแล้ว
สามเหรียญก็เพนแล้วอาจารย์เนี่ย
ไม่ ช่วงกลางคืน
752
ไม่มันมีถ้าเป็นช่วงกลางคืนที่มันมีข่าวด้วยแล้วก็ข่าวแรงๆนะคือผมไม่ค่อยกล้าถือออเดอร์พี่แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันผมกล้าถือนะ8เหรียญ10เหรียญนี่คือสบายๆเลยนะถือได้ อ่ะโอเคแผนก็ประมาณนี้แผนก็ประมาณนี้มองเป้าขึ้นก็ข้างบนนี้เลยก็117เป็นชุดของ bullish divergence ของชุดนี้นะเนี่ยน่าขึ้นถึงตรงนี้ เฮ้ยถ้ามันมาสัก1735เนี่ยผมปิดเลยนะเนี่ย
นาน นาน กูนึกแล้วอาจารย์แม่จะเอา1752มันรอด้วยกันสิอาจารย์
การครับเป้าขึ้นเท่าไหร่
เป้าขึ้น1752 พี่
752 ไง
ขอบคุณครับ
อ่าฮะ1752นี่มีแท่งเขียวสวนแล้วนะ
เป้าขึ้น1752นะแต่เป้าที่จะปิดก็คือ1740นะอาจารย์
โอ้ยไม่ถึงหรอกค่ะคุณเล็กค่ะ737ก็เพนแล้วค่ะ
เมื่อกี้เขาบอก1735ไงเขาจะปิดละ
เออ แหมสนุกสนาน
รู้ใจอาจารย์ไปหมด
เฮ้ยพี่เฮ้ยมันมาเร็วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยกำไรแล้วเว้ย
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเด้งลงต่อวะเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไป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 
อาจารย์สู้ตายไว้งานนี้
อ่ะ โอเคแผนทองก็ประมาณนี้พี่แผนทองประมาณนี้มอง
โอเค
ผมมอง rebound นะผมยังมอง rebound แต่ถามว่าก็คือมองถ้าลงลึกก็แนวลึกก็ตามที่วัดเป้าให้เมื่อกี้
จ้า
ที่ดู
จ้า
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้